เจ็ดเดือนแรกเนี่ยไม่ใช่แค่จำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติหายนะรายได้ต่างชาติเข้าเมืองไทยก็หดหายเหมือนกันเพราะฉะนั้นปีนี้เงินต่างชาติเข้าไทยท่าทางจะหลุดเป้าโอ้เกิดอะไรขึ้นและถ้าถามคนไทยจะเที่ยวไหมช่วงครึ่งปีหลังมีคำตอบนะฮะ ร่วมคุยกับบัญชาโดย เอส ซี บี เอ็กซ์ กลุ่มเทคโนโลยีทางการเงินชั้นนำของเมืองไทย เจ็ดเดือนแรกเนี่ยไม่ใช่แค่จำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติหายนะรายได้ต่างชาติเข้าเมืองไทยก็หดหายเหมือนกันเพราะฉะนั้นปีนี้เงินต่างชาติเข้าไทยท่าทางจะหลุดเป้าโอ้เกิดอะไรขึ้นและถ้าถามคนไทยจะเที่ยวไหมช่วงครึ่งปีหลังมีคำตอบนะฮะท่านผู้ชมครับ ทริสเรทติ้ง เนี่ยเป็นบริษัทจัดอันดับความน่าเชื่อถือในการลงทุนนะครับเขาก็จะออกรายงานมุมมองวิเคราะห์เกี่ยวกับเรื่องของเศรษฐกิจทั้งมหภาคทั้งรายย่อยและปรากฏว่ารายงานฉบับนี้ออกมาประมาณเพียงแค่วันสองวันนี้เกี่ยวกับเรื่องภาวะการท่องเที่ยวประเทศไทยเพราะว่าท่านผู้ชมติดตามข่าวทุกสำนักหรือว่าฟังจากผมก็จะรู้ดีครับว่าปีนี้ฟันธงได้ว่าท่องเที่ยวไม่ฟื้น ไม่ฟื้นทั้งจำนวนหัวแต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจที่ ทริสเรทติ้ง พูดถึงก็คืออะไรฮะ รายได้นี่ก็ไม่ฟื้นนะไม่ใช่รายได้ภาพรวมนะรายได้ภาพรวมคือเงินต่างประเทศแล้วก็เงินคนไทยรวมกันและเที่ยวทั้งปีเป็นเท่าไหร่ถูกไหมฮะแต่ตอนนี้ที่เขาเจาะไปคือแม้แต่รายได้ชาวต่างชาติที่เข้าไทยก็จะไม่ถึงเป้าและก็จะหลุดจากตัวเลขจริงของปีที่แล้วอีกต่างหากนะครับ ทริสเรทติ้ง บอกอย่างนี้เลยนะครับว่าคือมันต้องกลับไปดูก่อนว่าการที่ตัวเลขรายได้มันไม่ถึงเนี่ยมันมีสองอย่างคือหนึ่งจำนวนหัวก็ไม่เข้าเป้าละนะฮะหรือถ้าจำนวนหัวเข้าเป้าหัวแต่ละหัวต่างชาติที่มาเที่ยวเนี่ยสาย big spending แค่ไหน ถ้าหากว่าเขาไม่ใช้จ่ายเลยก็มีสิทธิ์ที่จะลงเพราะฉะนั้นเนี่ยรายได้การท่องเที่ยวประเทศไทยเนี่ยจะโดนสองดอกเต็มๆนะฮะคือจำนวนหัวยังไงก็ไม่ถึงอยู่แล้วสองต่อให้ถึง เขาตัดลดการใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องของการท่องเที่ยวในประเทศไทยเลยทำให้ ทริสเรทติ้ง มองนะครับว่า แปด เดือนแรกปีนี้นะฮะนักท่องเที่ยวที่เป็นจำนวนหัวของไทยตอนนี้หายไป เจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับจากปีก่อนหน้านี้นะครับตอนนี้อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดเก้า ล้านคนนะครับและปรากฏว่าถ้าดูกันจริงๆเราก็จะพบว่าตอนนี้เกี่ยวกับเรื่องของรายได้นี่นะครับที่จะส่งผลทำให้รายได้ของชาวต่างชาติที่เข้ามาทั้งปีเนี่ยเชื่อว่าเงินท่องเที่ยวต่างชาติก็จะหดหายไปประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมฮะจำนวนหัวนักท่องเที่ยวตอนนี้นะฮะครบไปแล้วเนี่ยนะครับแปดเดือนแรกลบ เจ็ดจุดสอง ในขณะที่รายได้ของชาวต่างชาติซึ่งเขาประเมินทั้งปีน่าจะลบ สามเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทริสเรทติ้ง ก็เลยมองว่าเอาแค่เฉพาะตังต่างต่างชาติที่มาเที่ยวในไทยนี่นะฮะน่าจะได้เพียงแค่ประมาณ ไม่ถึง หนึ่งจุดเจ็ด ล้านล้านบาทครับนะฮะด้วยเหตุผลที่เขาก็มองว่าเอ๊ะแล้วทำไมมันเกิดอะไรขึ้นว่าทำไมการใช้จ่ายของนักลงทุนจากต่างประเทศเนี่ยหรือว่านักท่องเที่ยวจากต่างประเทศเนี่ยไม่ถึง หนึ่งจุดเจ็ด ล้านโทษนะ หนึ่งจุดหก ล้านล้านบาทเนี่ยนะครับคือเขามองว่าในที่สุดเนี่ยรายได้ของชาวต่างประเทศที่จะเข้าเมืองไทยให้เก่งสุดเนี่ยนะฮะก็ประมาณ หนึ่งจุดห้าเก้า ล้านล้านบาทและตัวเลขนี้พอไปเทียบกับรายได้จริงที่ต่างชาติเที่ยวไทยตลอดทั้งปี หกเจ็ด เนี่ยเท่ากับว่าจะหลุดลงไปถึงประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมจะเห็นนะครับ หนึ่ง ถ้าเทียบกับเป้ารายได้ปีนี้เฉพาะต่างชาติ ต่ำเป้า สามเปอร์เซ็นต์ ถ้าเทียบกับรายได้จริงที่ต่างชาติเที่ยวเมื่อปีที่แล้วจะหายไป ห้าเปอร์เซ็นต์ และยิ่งจะทำให้อะไรฮะ การกระตุ้นการท่องเที่ยวจากต่างชาติเข้าไทยก็จะไม่ได้ทั้งจำนวนหัวแล้วก็จำนวนรายได้ด้วยนะครับทีนี้ปัจจัยอะไรที่ทำให้ต่างชาติเข้ามาเที่ยวไทยลดน้อยถอยลงก็ต้องยอมรับ บาทเราแข็งนะฮะในช่วงประมาณเฉลี่ย เจ็ดถึงแปด เดือนที่ผ่านมาเนี่ยเฉลี่ยเราแข็งเมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐเพราะฉะนั้นมีผลเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับนักท่องเที่ยวจะตัดสินใจเดินทางซื้อตั๋วหรือว่ามาพักผ่อนในประเทศไทยถูกไหมฮะด้วยความที่มันแข็งมาถึงประมาณเจ็ดเดือนและต่อให้เหลืออีกประมาณ สี่ถึงห้า เดือนเพิ่งเป็น high season แรงกดดันของเงินดอลลาร์สหรัฐในขณะนี้ค่อนข้างที่จะมีปัญหาอยู่นะฮะและตอนนี้สัญญาณท้ายๆเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับเรื่องของดอกเบี้ยหรือแม้แต่ดอลลาร์สหรัฐจะอ่อนค่าและทำให้บาทนี่แข็งรู้ไหมครับว่าปัจจัยหลังๆนี่คืออะไร ก็เพราะพี่สายทองคำนี่แหละครับ ธนาคารในประเทศธนาคารในประเทศไทยมีข้อมูลชัดเลยนะฮะและในวงการทองก็รู้ชัดเลยนะฮะเมื่อไหร่ก็ตามที่ทองคำในประเทศไทยสูงและมีราคาสูงบาทแข็งตลอด เนี่ยมันไม่สะท้อนเกี่ยวกับปัจจัยหรือ ขนาดเศรษฐกิจหรือศักยภาพเศรษฐกิจที่แท้จริงคือถ้าเศรษฐกิจดีเงินสกุลต้องดีต้องแข็งถ้าเศรษฐกิจแย่เงินสกุลในประเทศนั้นต้องอ่อนค่าลงถูกไหมฮะแต่ในขณะที่เศรษฐกิจของเราก็ไม่ได้ดีเลยนะไม่ได้ขยายตัวอะไรมากเลยแต่ปรากฏว่าบาทแข็งเอาเพราะอะไรฮะเพราะราคาทองคำมีผลกดดันให้บาทในปีนี้แข็งอย่างมากๆนะครับดังนั้นด้วยเหตุนี้เขาทริสเขาก็เลยมองครับว่าเนี่ยมันเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้นะฮะการตัดสินใจว่าเราจะเห็นรายได้ของนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาดีเหมือนเดิมหรือว่าเกินเป้าเป็นไปได้ยากมากเลยนะครับและที่สำคัญก็คือว่าถ้าสมมติรายได้ต่างประเทศเนี่ยมันไม่มาเนี่ยเอารายได้ไทยได้ไหมนะฮะคำตอบทริสเรตติ้งก็มองเหมือนกันนะครับว่าไอ้ขั้นจะไปหวังพึ่งให้นักท่องเที่ยวไทยเที่ยวเนี่ยอาจจะได้ระดับระดับหนึ่งแต่เขาก็ประเมินนะครับว่าที่เหลือ สี่ถึงห้า เดือนในช่วงของครึ่งท้ายของปีนี้เนี่ยนักท่องเที่ยวคนไทยก็จะ ใช้จ่ายในการท่องเที่ยวลดน้อยลง หนึ่ง ความมั่นอกมั่นใจไม่กลับมาเกี่ยวกับเรื่องภาวะเศรษฐกิจ สอง เศรษฐกิจไม่มีความชัดเจนและมีความเสี่ยงสูงและนี่ยิ่งมาเจอยุบสภาเข้าไปใหญ่นี่นะฮะก็ยังไม่รู้เลยนะครับว่าตกลงเนี่ยหลังจากนั้นจะเป็นยังไงนะครับอ่ะเพราะตรงนี้เสร็จเนี่ยก็เลยทำให้ว่าเงินจากคนเที่ยวในประเทศไทยซึ่งเป็นชาวไทยเนี่ยนะฮะก็ไม่น่าที่จะเป็นหนุนให้รายได้ตลอดทั้งปีนี้ถึงเป้าอย่างที่หลายคนคาดกันเอาไว้นะครับก็จะเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่มากระแทกกับทางด้านของวงการการท่องเที่ยวของบ้านเรานะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ากังวลอยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่าเอากำลังใจช่วยทุกฝ่ายกันนะครับเพื่อที่จะผ่าพ้นความยากลำบากในครั้งนี้ที่เกี่ยวกับเรื่องของเศรษฐกิจเนี่ยไปให้ได้เร็วที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะครับท่านผู้ชมครับ